กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC <coughs> ทางช่องทุกท่าน ครับก่อนอื่นนะครับก็ ต้องขออภัยเมื่อวานนี้นะครับที่ ลงตัวเลขแนวทางให้ FC ได้ติดตามกันไป หน่อยสำนัก นะครับเมื่อวานนี้กันเนื่องจากติดธุระหลายอย่างนะครับ ครับเช้านี้ <coughs> ก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับ เสาร์นี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่8นะครับ วันศุกร์ที่8เดือนสิงหาคมครับ 2568นะครับ ธุระปะปังของแอดวิไลก็คือว่านะครับมื้อนี้ ก็ จะไปร่วมงานนะครับก็คืองานวัน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมื้อนี้ ตามปกติก็จะเป็นวันที่10นะครับเนื่องจาก ติดวันหยุดราชการนะครับ ทางอำเภอนะครับ ทางประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำอำเภอก็เลย ครับเลื่อนมาจัดวันที่8นะครับ แล้วก็ทางโรงเรียน นะครับมื้อนี้ก็ จะจัดวันแม่แห่งชาติคือกัน ก็ถือว่า ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ วันสำคัญก็จะหลายนะครับ ครับมาในเช้านี้นะครับ ก็ตื่นขึ้นมา จิบกาแฟจิบน้ำอุ่นกัน ครับ แม่บ้านส่งกาแฟมาให้กับน้ำอุ่น จิบน้ำอุ่นนะครับ FC ครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากกัน เสาร์นี้นะครับประเดิมด้วยตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบ แอดวิไลจะเว้าให้ฟังนะครับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบงวดที่ผ่านมานะครับแตกบนล่างนะครับ แต่ว่าทางช่องวิไลให้โชคช่องเฮานะครับได้ลงเฉพาะ ชุดล่างนะครับ ได้ลงเฉพาะชุดล่าง ชุดบนบ่ได้ลงนะครับน่าเสียดาย ได้ลงตั้งแต่ชุดล่าง50บน52นะครับ เช้านี้นะครับได้ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบมาแล้วนะครับ งวดประจำวันที่16สิงหาคมครับ 68ครับล่างอย่างเดียว เข้ามาติดตามกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับ นี่คือชุดล่าง ของปู่ซุ่มเงียบ50ตรงๆนะครับ แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่22นะครับ22กรกฎาคม68นะครับ หลักฐานการลงแนวทางมีชัดเจน ครับงวดนี้ เสาร์ของวันศุกร์นี่นะครับประเดิมกัน เป็นคลิปแรกเป็นแนวทางสำนักแหลกเลยนะครับของปู่ซุ่มเงียบ เมืองหนองบัวลำพู ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยโทรสัมผัสกับปู่สดๆกัน นอกจากมีปัญหาทาง โทรศัพท์ของแอดวิไล นะครับ <coughs> ติดต่อปู่ ค่อนข้างยากพอสมควรอยู่ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันของเก่าของใหม่นะครับ ครับมาเบิ่งกันนะครับงวดนี้ สำหรับชุดล่างนะครับ วิ่ง นี่งวดนี้นะครับปูได้มาที่2กับ3นะครับ2กับ3เลขวิน ได้มาที่732 7 3 2ครับ ครับมาติดตามกันต่อพอดี รถน้ำแข็งมาส่งน้ำแข็งนะครับกันเลย มีเสียงรถรบกวนแน่ นะครับ อาจจะเป็นล่างนะครับชุดนี้ ก็คือแอดวิไลบอกนะครับน่าเสียดายรถชุดบน นะครับทางช่องเขาบ่ได้ลงงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับมาเบิ่งกันนะครับ จับคู่ของปูนะครับ ก็จะมีแค่3คู่แค่นั้นนะครับ FC มีแค่3คู่73 72 32นะครับ73 72 32มีแค่นี้นะครับ จับคู่ออกมาได้แค่นี้ แล้วเข้ามาเบิ่งตัวเลขของปูนะครับ ตัวเลขที่ไม่มาด้วยกัน ครับเลขที่ไม่มาด้วยกัน คือบ่มาน้ำกันนะครับมาเบิ่ง จะเป็นตัวใดนะครับ เลขที่ไม่มาด้วยกัน เลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ เลขที่ประมาณน้ำกันก็คือนะครับของปู่ ซุ่มเงียบนะครับ เป็นลางนะครับ บอกเพิ่งให้ดี59 5995นะครับนี่คือบ่มาน้ำกัน มันจังได้กับบ่มาน้ำกันนะครับ งวดนี้ นะครับเป็นล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ FC เบิ่งให้ดีนะครับ ครับเลขไม่มาด้วยกันคือ5995นะครับ นี่ครับ ปูจับคู่มาให้ครับ ชุดล่างอย่างเดียวงวดนี้วิ่ง2กับ3นะครับ เลขบิน7 3 2 7 3 7 2แล้วก็3 2เลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับมันยังได้กับประมาณน้ำกันปูวา5995แล้วก็มีเลขดับ ล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักมาเบิ่งกัน ดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักคือ ดับล่างทุกหลักคือ 1 4 5 6นะครับ 1 4 5 6นี่คือ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับ อันนี้ดับทุกหลักนะครับ1 4 5 6นี่บ่ว่าหลักหน่วยหลักสิบนะครับคือไม่มาเลยเอาง่ายๆครับ ดับล่างทุกหลัก1 4 5 6ก็คือบ่มาเลยเอาง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆนะครับตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันคือ5995นะครับ เป็นอย่างไรกับบ่มาน้ำกันนะครับ5995นะครับ แนวทางปู่ซุ่มเงียบ มือนี้ วันที่ สรุปนะครับ สรุปวันที่8นะครับมือนี้ วันศุกร์ที่8สิงหาคม68นะครับสรุป ให้ FC ได้ติดตามกัน เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่นิดนึงนะครับ สรุปแล้วนะครับปู่ซุ่มเงียบชุดล่างนะครับ สรุปให้วันที่8เด้อครับ มี3ชุดแค่นี้นะครับ73 72 32เลขที่ไม่มาด้วยกันคือ5995ดับล่างทุกหลักก็คือบ่มาเลยนะครับ1 4 5 6 4ตัว นี่คือแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้เศร้านี้จากลากันไปครับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบล่างอย่างเดียว3ตัวเน้นๆนะครับ73 72 32เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ